ของตรวจสอบขออนุญาตไม่มีนิทานนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้เราเข้าในส่วนของเนื้อหาแล้วก็ ประสบการณ์จากการที่เราเข้าตรวจสอบภายในหน่วยงานทุกๆหน่วยงานภายในคณะนะคะ ซึ่งตอนนี้หน่วยตรวจสอบภายในค่ะเราดำเนินการตรวจสอบมาประมาณเข้าปีที่ 7 แล้วนะคะ ในส่วนของหน่วยงานทั้งหมดที่เราเข้าทำการตรวจสอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 90% ค่ะ ยังมีหน่วยงานย่อยๆอีกประมาณ 10% ที่เรา จะต้องทำการตรวจสอบต่อไปนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆท่านณที่นี้แล้วก็ทางออนไลน์ก็จะค่อยคุ้นหน้ากับทางตรวจสอบภายในแล้วนะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปเราจะพยายาม เข้าตรวจสอบเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยแบ่ง เป็นประเภทของความเสี่ยงนะคะ ในส่วนของหน่วยงานที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะเข้าทำการตรวจสอบเป็นประจำทุกปีนะคะ ความเสี่ยงปานกลางก็จะเป็นปีเว้นปีค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำก็อาจจะประมาณสัก 3 ปีเราจะเข้าไปพบท่าน 1 ครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่มจากการส่องบทเรียนของหน่วยตรวจสอบภายในนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สอดคล้องกับการทำ ITA ของคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าการตรวจสอบภายในเนี่ยเราพยายามสร้างวัฒนธรรมการตรวจสอบที่ดีของคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนนะคะ เพื่อให้ทุกท่านในที่นี้แล้วก็ ที่อยู่ ในคณะของเราทุกคนเนี่ยพยายาม รับทราบถึง วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบนะคะแล้วก็แนวปฏิบัติต่างๆที่ทุกท่านควรจะนำมาปฏิบัตินะคะ ในส่วนของความสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมการตรวจสอบที่ดีค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือการตรวจสอบเนี่ย ภายในเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับองค์กรนะคะ ช่วยขจัดความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับรวมถึงเป็นการเสริมสร้างการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะจะเป็นการ มีวัฒนธรรมการตรวจสอบที่ดีเนี่ยจะทำให้ ส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูล การสื่อสารที่ชัดเจน รวมถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของทุกๆหน่วยงานภายในคณะของเราค่ะ แล้วก็ข้อดีนะคะ เมื่อเรามีวัฒนธรรมการตรวจสอบที่ดีภายในองค์กรเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือนะคะ ตลอดจนสนับสนุนการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลดการเกิดทุจริตและความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน รวมถึงจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ในที่นี้ของคณะก็จะมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะเรามีในส่วนของสำนักงานแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่เราจะสร้างวัฒนธรรมการตรวจสอบที่ดีก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะมีอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะพอสมควร อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราได้คัดมาให้ทุกท่านรับทราบนะคะ ก็ในส่วนอุปสรรคข้อแรกจะเป็น ภาพลักษณ์นะคะ ในส่วนของการมองการตรวจสอบเนี่ยอาจจะมีบางหน่วยงานก็อาจจะยังติดที่จะมองในเชิงลบ แต่ว่าส่วนใหญ่นะที่นี้เราพยายามเข้าไปทำความเข้าใจนะคะแล้วก็feedback ที่กลับมาก็ค่อนข้างจะดีค่ะ หลาย ๆ หน่วยงานก็พยายามรับทราบถึงวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบนะคะ ว่าเรามี วัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยพัฒนาการปฏิบัติงานของท่านนะคะ รวมถึงเข้าไปตรวจเพื่อที่จะทราบว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยมีจุดอ่อนของระบบการควบคุมภายในตรงไหน แล้วก็ช่วยกันหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขร่วมกันนะคะ แล้วก็อุปสรรค ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการขาดการฝึกอบรม และการสร้างการตระหนักรู้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น กิจกรรมที่เราจะต้องพยายามที่จะส่งเสริม หรือว่าสื่อสารทางด้านข้อมูล อย่างเช่น กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการส่องบทเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็อุปสรรคข้อที่3นะคะก็คือการขาดการสื่อสารที่ชัดเจนระหว่างหน่วยตรวจสอบกับหน่วยงานอื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะปัจจุบันก็คือ ถ้าในส่วนตัวของหน่วยตรวจสอบก็ถือว่ามีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า มากกว่า 90% ของผู้ปฏิบัติงานในคณะก็คือรับทราบว่าหน่วยตรวจสอบเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่เป็นประจำมี2ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็อุปสรรคต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง อันนี้จะพบ ในช่วงแรก ๆ ของการที่เราเริ่มเข้าทำการตรวจสอบค่ะ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่มีละค่ะ ทุกท่านยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อุปสรรคต่อไปจะเป็นการขาดทรัพยากรและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ อันนี้เนี่ยก็ ในปกติแล้วของบุคลากรในปัจจุบันก็มี2ท่านนะคะ เราพยายามที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพในการตรวจสอบภายในนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีข้อจำกัดใน บางส่วน ทั้งนี้ก็คืออาจจะต้องเป็นการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะ ที่เราพยายามจะทำให้ปิดแกปตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็อุปสรรคต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการขาดการประเมินและการวัดผลที่ชัดเจนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะ วัดผลโดยปัจจุบันเราใช้การตอบแบบสอบถามของแต่ละหน่วยงานที่เราเข้าทำการตรวจสอบค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นจากกระบวนการตรวจสอบ หลาย ๆ หน่วยงานก็จะต้องมีfeedback กลับมาในเรื่องของการประเมินผลนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ ที่เราได้รับเราก็พยายามนำมาปรับปรุงหน่วยงานของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในกระบวนการตรวจสอบนะคะ เราแบ่งประเภทความเสี่ยงข้อตรวจพบทั้งหมดเป็น 5 ประเภทค่ะ ซึ่งประเภทของทั้ง 5 ประเภทเนี่ยเรานำมาจากศูนย์ตรวจสอบภายในของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็นผู้กำหนด แล้วก็ในแต่ละส่วนงานนี่ก็จะต้องปฏิบัติตามแนวนี้นะคะ ก็จะประเภทความเสี่ยงแรกจะเป็นความเสี่ยงทางด้านกลยุทธ์นะคะ ซึ่งข้อตรวจพบเนี่ยอาจทำให้ส่วนงานหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่สามารถบรรลุถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้นะคะ ข้อที่ 2 จะเป็นความเสี่ยงทางด้านการปฏิบัติงานค่ะ ก็คือประเด็นข้อตรวจพบที่เราพบเนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานลดลงนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงทางด้านการเงินค่ะ ข้อตรวจพบก็จะมีผลกระทบต่อวัตถุประสงค์ทางด้านการเงินหรือของมหาวิทยาลัยหรือว่าของส่วนงานนั้นๆนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการติดตามหนี้คงค้างด้วยการยืมคืนต่างๆ การยืมเงินทดลองจ่ายอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงลำดับที่ 4 จะเป็นความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบค่ะ ก็คือในข้อตรวจพบนี้อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดค่าเสียหายค่าปรับ เนื่องจากการที่เราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ อันนี้ หมายรวมถึงกฎระเบียบข้อบังคับในมหาวิทยาลัย แล้วก็ของ ทั่วไปของสังคมเราด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นการทุจริตค่ะ ก็เป็นเจตนากระทำเพื่อผลประโยชน์ต่อตนเองหรือว่าพรรคพวกนะคะ ซึ่งทั้งหมดใน ประเภทความเสี่ยงแล้วก็จะระบุใน ท้ายในส่วนของแต่ละประเด็นที่เราตรวจพบในแต่ละหน่วยงานค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมประเด็นที่เราตรวจพบย้อนหลัง 3 ปีนะคะ ข้อมูลตั้งแต่ปี 65 66 แล้วก็ 67 ค่ะ ซึ่ง แบ่งเป็นเรื่องทั้งหมดเป็น 10 เรื่องค่ะ ตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็จำนวนประเด็นที่เราตรวจพบทั้งสิ้นย้อนหลังนะคะ เราตรวจพบทั้งสิ้น 72 ประเด็นค่ะ จะมีประเด็นที่อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงสูง 11 ประเด็นนะคะ ความเสี่ยงปานกลาง 4 ค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำ 57 ซึ่งโดยรวมของ 72 ประเด็นนี้ตอนนี้เราปิดประเด็นได้เกือบจะ 100% แล้วค่ะ อาจจะเหลือสัก 1-2 ประเด็นที่จะต้องใช้เวลาในการติดตามนะคะ ซึ่งตรงนี้เราพยายามติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสามารถปิดประเด็นข้อตรวจพบให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยจะเห็นได้ว่า ภาพรวมของประเด็นที่เราตรวจพบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านการเงินการพัสดุนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมภายในแล้วก็อื่นๆค่ะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงจำนวนของเรื่องที่เราตรวจพบมากที่สุดนะคะ ก็จะมีในเรื่องของรายได้ การบันทึกบัญชี การเบิกจ่าย การควบคุมเงินยืม ส่วนนี้ก็จะอยู่ในลูปของงานคลังนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการพัสดุค่ะ ก็จะเป็นทางด้านงานพัสดุ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการควบคุมภายในและอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็น แนวทางซึ่งโดยปกติก็อาจจะยังไม่มี แนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน เมื่อเราเข้าไปตรวจเนี่ยเราพยายามชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องเพื่อที่สามารถกำหนด ระเบียบต่างๆ ที่เราควรจะปฏิบัติเพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานเนี่ยมีประสิทธิภาพเกิดความโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ในวันนี้ก็จะมีตัวอย่างประเด็นข้อตรวจพบสำคัญนะคะ ประมาณ 6 ประเด็นค่ะ ที่จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราเข้าทำการตรวจสอบภายในค่ะ เราพยายามคัดเลือก ประเด็นที่มีความน่าสนใจ แล้วก็หลาย ๆ หน่วยงานมีความเกี่ยวข้องนะคะ มานำเสนอในวันนี้นะคะ ในประเด็นแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายเงินที่ไม่เป็นไปตามประกาศของคณะนะคะ ประเด็นที่ 2 จะเป็นเรื่องหลักฐานการเบิกจ่ายที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ลำดับ 3 จะเป็นการยืมคืนทรัพย์สินของทางราชการหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ลำดับที่ 4 จะเป็นครุภัณฑ์ที่ไม่ติดรหัส ลำดับที่ 5 จะเป็นการบริหารจัดการครุภัณฑ์เก่าที่ไม่ใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายจะเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมภายในและอื่น ๆ ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินโครงการบริการวิชาการค่ะ ก็จะที่เราตรวจพบก็คือหน่วยงาน A เนี่ยดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการบริการวิชาการนะคะ และมีการเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโครงการ ตามประกาศคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อน ที่ได้รับอนุมัติจากคณะอย่างครบถ้วนค่ะ โดยมีการเบิกจ่ายตามอัตราที่ได้กำหนดเป็นระยะเวลาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ได้รับอนุมัติตามประกาศจนกระทั่งปัจจุบัน แต่นี้ก็จะมีเป็นประเด็นข้อตรวจพบที่ทางหน่วยตรวจสอบเข้าไปตรวจ เราก็ดูในทุกๆส่วนค่ะในเรื่องของอัตราการเบิกจ่ายก็ดีประกาศที่นำมาประกอบการเบิกจ่าย เราก็จะพบว่าประกาศที่นำมาใช้เนี่ย ได้หมดอายุมามากกว่า 1 ปีแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้ทำการตรวจสอบก่อนทำการเบิกจ่าย ก็เป็นลักษณะของความคุ้นชินในการปฏิบัติงานก็คือใช้ประกาศนั้นนะคะมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งระยะเวลาที่เกินกว่า 1 ปีแล้วเนี่ยแล้วมีการเบิกจ่ายออกไป ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นการปฏิบัติงานโดยไม่มีประกาศรองรับนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบเราก็จะต้องทำแจ้งทาง หน่วยงานต้นเรื่องเนี่ยให้ทำการส่งเงินที่ท่านได้ที่มีการเบิกจ่ายไป ในระหว่างที่ไม่มีประกาศรองรับทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ คืนกลับมาที่คณะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ทำการดำเนินการคืนเงินแล้วโดยงานคลังเป็นผู้ประสานงานให้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกๆหน่วยงานค่ะ ก็ช่วยกรุณาตรวจสอบด้วยว่าเอ๊ะเวลาที่เราปฏิบัติงานเนี่ยมีประกาศอะไรที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติ แล้วมันประกาศนี้มันยังมีอายุ cover หรือไม่นะคะ รวมถึงในรายละเอียดในประกาศในหมวดไหนเนี่ยที่ อาจจะมีอัตราการเบิกจ่ายที่มันต่ำกว่าความเป็นจริงณปัจจุบันในส่วนนี้เนี่ยหลาย ๆ ประกาศที่เราเข้าไปตรวจสอบ ก็จะมีอายุประกาศที่ได้รับการอนุมัติตั้งแต่ปี 53 ถึงปัจจุบันก็ประมาณ 15 ปีนะคะ ถ้าในทางปฏิบัติถือว่านานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุก ๆ หน่วยงานช่วยกันค่ะ มีการทบทวนประกาศที่เราใช้เป็นประจำ ถ้าเกิดเราเห็นว่าประกาศไหนเนี่ยมีอายุของประกาศที่นานมากละเราลองมา ปรึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีไหมว่าเราจะต้องมีการทบทวนอย่างไรนะคะเพื่อที่จะปรับในส่วนของอัตราต่างๆหรือว่าข้อความในประกาศให้มีความเหมาะสมและเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะโดยจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะให้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ตรงตาม ประกาศและก็ระเบียบของทางมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ในสำหรับในเคสเมื่อสักครู่เนี่ยหน่วยงานต้นเรื่องกับงานคลังต้องมีการตรวจสอบซึ่งกันและกันค่ะในเคสที่ผ่านมาก็ถ้าในมุมของตรวจสอบก็ ความรับผิดชอบก็คงจะต้องหนีไม่พ้นหน่วยงานต้นเรื่องกับทางงานคลังต้องมีการร่วมกันในการช่วยกันตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อข้อมูลผิดพลาดไปเนี่ย ตรวจสอบก็ต้องมี feedback ของทั้งสองหน่วยงานกลับไปนะคะเพื่อที่ให้เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะคะเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยงานคลังในของ กิจกรรมคราวที่แล้วก็ได้มีการแจ้งรายละเอียดตรงนี้แล้วแต่ว่าตรวจสอบขออนุญาตนำส่วนนั้นมาเรียนแจ้งทุกท่านเพื่อทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนของหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเช่นการลงรายละเอียดที่ไม่ถูกต้อง ในใบสำคัญรับเงินนะคะไม่มีการลงวันที่รับจ่ายไม่ลงนามผู้จ่ายผู้รับเงิน แล้วก็ไม่ระบุว่าเป็นค่าอะไรนะคะไม่มีการแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับเงินรวมถึงความไม่ถูกต้องครบถ้วนของใบเสร็จที่นำมาประกอบการเบิกจ่ายนะคะ อันนี้นะคะในส่วนของ ตัวอย่างใบสำคัญทางด้านขวามือนะคะอันนี้ในทุกๆองค์ประกอบเนี่ยถ้ามองผ่านๆคิดว่าคงจะถูกต้องนะคะมีวันที่มีชื่อที่อยู่ แล้วก็มีการลงนามรับรองว่าใช้ในการปฏิบัติงานจริงนะคะมีการลงชื่อผู้จ่ายผู้รับลงวันที่ครบถ้วน แต่ว่าถ้าเราดูในรายละเอียดของรายการเนี่ยมันเป็นการเบิกค่าตอบแทนของผู้ปฏิบัติงานในส่วนนี้เนี่ย ที่เขาลงรายละเอียดมาเนี่ยเป็นการลงรายละเอียดที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาลงในส่วนของ รายละเอียดการคำนวณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่สามารถนำมาใส่ในใบสำคัญรับเงินนะคะ ในรายละเอียดตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของผู้ปฏิบัติงานจะต้องทำการคำนวณข้างนอกแล้วก็ ในส่วนที่จะมาใส่ในใบสำคัญรับเงินเนี่ยอาจจะใช้เป็นลักษณะของ นายหรือนางสาวท่านนี้เนี่ยรับเงินในการที่จะทำ เป็นค่าตอบแทนอะไรต่างๆนะคะในการปฏิบัติงานแล้วก็ระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นการปฏิบัติงานในวันที่เท่าไหร่นะคะเป็นงานอะไรแล้วก็จำนวนที่ทำการเบิกจ่ายตรงนี้เนี่ยก็จะต้องตรงตามประกาศที่เรานำมาประกอบการเบิกจ่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใบสำคัญรับเงินที่ถูกต้องนะคะแบบฟอร์มนำมาจากงานคลังเช่นเดียวกันค่ะก็จะมีในส่วนของ การลงรายละเอียดต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะคะวันที่มีที่อยู่มีชื่อของ ผู้รับเงินนะคะรวมถึงในรายการเนี่ยก็จะระบุเลยว่าเป็นค่าอะไรอันนี้ที่นี่ก็จะเป็นค่าอาหารกลางวันสำหรับการประชุมนะคะจำนวนเจ้าหน้าที่กี่ที่อะไรต่างๆหรือว่าในนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่าอาหารกลางวันในการประชุมนะคะก็จำนวนเงิน ก็เท่าไหร่แต่ว่าปกติก็ถ้าให้แนะนำก็อาจจะต้องแจ้งจำนวนไปในนี้อีกนิดนึงว่าจำนวนกี่ท่านนะคะเพื่อที่จะทางตรวจสอบก็จะสามารถคำนวณได้จากยอดเงินว่า เมื่อหารออกมาแล้วอยู่ในวงเงินที่ตามประกาศที่ได้อนุมัติหรือไม่อย่างไรนะคะก็มีการลงนามแล้วก็ลงวันที่อย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าในส่วนของ เอกสารประกอบการ เบิกจ่ายในใบสำคัญรับเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชน ของปกติก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะคะก็อยากให้ทุกท่านตรวจสอบด้วยว่าในสำเนาบัตรเนี่ยมีวันหมดอายุ อายุบนบัตรเนี่ยหมดไปหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดหมดอายุแล้วก็ไม่สามารถนำมาประกอบได้นะคะคงต้องขอเป็นตัวที่มีความอัปเดตเป็นปัจจุบันค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของใบเสร็จรับเงินนะคะที่ส่วนใหญ่เราได้มาจากห้างร้านต่างๆที่เราได้ทำการสั่งซื้อนะคะก็จะมีทั้งหมด7องค์ประกอบด้วยกันค่ะ องค์ประกอบแรกก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของ บริษัทที่เราทำการไปซื้อสินค้านั้นๆนะคะแล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีต่างๆก็จะต้องมีอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของเราเองนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะก็จะเลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเลขที่หรือเล่มที่ของใบเสร็จนั้นๆนะคะก็จะต้องมีการระบุอย่างชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนค่ะ ข้อที่4ก็จะเป็นวันที่ที่เราออกใบเสร็จนะคะ ที่ทางฝั่งนู้นออกใบเสร็จก็คือเป็นวันที่เราได้ทำการชำระเงินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายการเนี่ยก็ต้องระบุอย่างชัดเจนว่าเราได้ทำการซื้ออะไรไปจำนวนเท่าไหร่ราคาแต่ละหน่วยเท่าไหร่แล้วก็ตรงส่วนของจำนวนเงินเนี่ยก็ต้อง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าครบถ้วนไหมถูกต้องตามที่ข้อตกลงที่เราได้ทำการตกลงซื้อขายกันหรือไม่นะคะแล้วก็จะมาสรุปในส่วนของสุดท้ายก็จะเป็นจำนวน ตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้ก็จะต้องครบถ้วนค่ะ แล้วก็มีการลงนาม ผู้รับเงินอย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนท้ายนะคะจะเป็น ข้อ 3 4 5 นะคะที่เราจะยกตัวอย่างอันนี้ก็จะขออนุญาต นำเสนอเป็น ไม่มีภาพประกอบนะคะเป็นการลักษณะการเรียนแจ้งทุกท่านนะคะในส่วนของการยืมคืนทรัพย์สินของทางราชการค่ะก็ตามที่ทางงานพัสดุได้เรียนทุกท่านไปหลายๆครั้งแล้วนะคะซึ่งสิ่งที่เราตรวจพบเมื่อทำการตรวจสอบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีการสอบทานครุภัณฑ์ของหน่วยงาน ทุกๆหน่วยงานที่เราเข้าทำการตรวจสอบนะคะแล้วก็เราจะพบว่ามีครุภัณฑ์บางตัวเนี่ยที่มีชื่อปรากฏในทะเบียนครุภัณฑ์แต่ว่าเราไม่พบความมีตัวตนของครุภัณฑ์ชิ้นนั้น เมื่อทำการสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ย บางครั้งเจ้าหน้าที่สามารถนึกได้ว่าได้มีการให้ยืมไปที่หน่วยงานใดแต่ว่าไม่มีการทำเอกสารที่จะเป็นใบยืมคืนต่างๆหรือถ้าเป็นเคสที่ ซีเรียสหน่อยก็เจ้าหน้าที่จำไม่ได้ค่ะว่าเอ๊ะมันไปตรงไหนอะไรยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยทางหน่วยตรวจสอบก็พยายามชี้แจงว่าในส่วนของการตรวจสอบครุภัณฑ์ประจำปีอะค่ะ ในทะเบียนคุมครุภัณฑ์ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยเรามีจำนวนครุภัณฑ์ 100% กี่ชิ้นการตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบ 100% นะคะในส่วนของการแต่งตั้งคณะกรรมการที่จะสอบครุภัณฑ์ตรวจสอบครุภัณฑ์ของหน่วยงานเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อจำกัดค่ะในการที่จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ที่จะติดตามตรวจสอบครุภัณฑ์ประจำปีเราสามารถแต่งตั้งได้ตามจำนวนที่เหมาะสมกับครุภัณฑ์ที่อยู่ในทะเบียนคุมของหน่วยงานเราค่ะถ้าเรามีจำนวนเยอะตรงนี้เราก็สามารถแต่งตั้งได้มากกว่า3ท่าน5ท่าน6ท่านอะไรต่างๆแล้วก็ จริงๆเรามีระยะเวลานะคะให้การตรวจสอบตรงนี้ก็ทยอยตรวจเลยค่ะในทุกๆปีเมื่อใกล้ถึง เวลาที่ทางงานพัสดุจะแจ้งไปเนี่ยทุกท่านก็จะทราบอยู่แล้วเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำเป็นประจำทุกปีก็สามารถทยอยตรวจสอบกันเลยค่ะแล้วก็มีการรีเช็คซึ่งกันและกันจนสุดท้ายเราก็จะสามารถตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนนะคะ 100% ตรงนี้เนี่ย มันก็จะป้องกันปัญหาว่าเมื่อตรวจสอบเข้าไปเนี่ยครุภัณฑ์ไม่ครบหรือว่าครุภัณฑ์บางรายการที่เราตรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ มีการเซ็นกลับไปที่งานพัสดุว่าตรวจสอบครบถ้วนแต่พอเราถามถึงว่าสภาพหรือว่าอายุของครุภัณฑ์ตัวนี้ยังคงใช้งานอยู่ไหม ก็บางครั้งจะได้รับคำตอบไม่ได้ใช้นานแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกหลักเกณฑ์หนึ่งว่าถ้าครุภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากแล้วท่านเห็นว่ามันไม่ได้ใช้เนี่ยกรุณาแจ้งกลับไปที่งานพัสดุนะคะทำมันจะมีฟอร์มใช่ไหมคะพี่มนตรีตรงนี้ก็จะหน่วยงานก็จะต้องระบุไปว่ารหัสสินทรัพย์อะไรเป็น สินทรัพย์เป็น ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ได้มาในปีไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการที่เราเข้าไปตรวจมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะจากสมมติว่าในบางหน่วยงานเนี่ยมี อาจจะมีมากกว่า 10 20 รายการซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าในทุกๆปีอะค่ะเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหมายถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานตรวจสอบเองแล้ว ก็น่าจะต้อง กลับมาทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่เราตรวจสอบไปเนี่ยเราตรวจแค่พอผ่านหรือเปล่า เพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆอยากให้ทุกท่าน โฟกัสด้วยว่าสิ่งที่เป็นครุภัณฑ์ที่เราใช้งานจริงๆมันควรจะต้องมีการถูกใช้งานเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เมื่ออะไรที่มันเก่ามากๆแล้วและเราขาดการติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ ครุภัณฑ์ต่างๆที่เราได้สั่งซื้อในส่วนของเงินหลวงเนี่ยมีการใช้จ่าย ที่ไม่สมเหตุสมผลหรือว่าไม่คุ้มค่านะคะตรงนี้ก็อยากจะ ให้ทุกหน่วยงานพยายามมอนิเตอร์ตรงนี้อย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องแต่ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวเพราะว่ามันยังมีตัวตนอยู่แต่แค่ว่าการใช้ประโยชน์ มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์นะคะซึ่งตรงนี้หน่วยงาน ที่มีหน้าที่ก็คือทางงานพัสดุเมื่อทางหน่วยงานต้นเรื่องแจ้งมาพัสดุก็จะนำเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะแล้วก็จะมีการแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆภายในคณะว่าเขามีความต้องการไหมเรามี ครุภัณฑ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีความต้องการใช้ก็สามารถ โยกย้ายครุภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นครุภัณฑ์ที่ไม่ติดรหัสค่ะแล้วก็การบริหารครุภัณฑ์เก่าที่ไม่ใช้งานแล้ว ที่เราพบก็คือส่วนใหญ่ที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะมีทั้งสองส่วนค่ะเป็นครุภัณฑ์เก่าที่เราไม่พบ หมายเลขประจำครุภัณฑ์ กับครุภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งมาแต่ว่าไม่ได้มีการติดรหัสซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น ต้องแจ้งว่าเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานต้นสังกัดนะคะเมื่อครุภัณฑ์เหล่านั้นมันมาอยู่ในพื้นที่เราเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในการ feedback กลับไปที่งานพัสดุค่ะทำการติดตามว่า ในส่วนนี้เนี่ย มันมีเลขรหัสครุภัณฑ์ไหมนะคะหรือว่า ของมาส่งแล้วแล้วก็ไม่มีการติดอันนี้เนี่ยทางพัสดุก็จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตามให้นะคะโดยส่วนใหญ่ก็เมื่อหน่วยงาน feedback กลับไปเนี่ยก็จะมีการประสานงานค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะแต่ที่ มันคงค้างแล้วเราเข้าไปพบเนี่ยก็จะเป็นที่หน่วยงานต้นเรื่องไม่ได้มีการประสานไว้ที่งานพัสดุค่ะตรงนี้ก็ฝากทุกหน่วยงานด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้าย ข้อที่5ค่ะจะเป็นบริหารจัดการครุภัณฑ์เก่าที่ไม่ใช้งานแล้วก็เป็นในลักษณะเดียวกันค่ะเมื่อ ไม่ใช้งานมันก็มีอยู่2ประเภทคือเสื่อมสภาพ กับไม่ใช้งานแต่มันยังคงสภาพที่ดีอยู่แต่เราสั่งซื้อมาแล้วในเมื่อเรามีการใช้จ่ายเงินที่เป็นเงินงบประมาณเราควรจะต้องทำการ ใช้ครุภัณฑ์เหล่านั้นอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะถ้าในหน่วยงานเราใช้แล้วเราเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่คุ้มค่ามันยัง ไม่ได้ใช้งานอย่าง 100% เนี่ยเราสามารถประสานไปที่งานพัสดุเลยค่ะ พัสดุก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะประสานกับหน่วยงานอื่นๆภายในคณะว่าหน่วยงานไหนมีความจำเป็นหรือว่าต้องการที่จะใช้ครุภัณฑ์ตัวนี้ไหมก็มีการแชร์ครุภัณฑ์ซึ่งกันและกันตรงนี้ก็จะทำให้การบริหารจัดการครุภัณฑ์ก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นการควบคุมภายในและอื่นๆนะคะตรงส่วนนี้ก็จะต้องเรียนว่ามันไม่ได้อยู่ในระเบียบข้อบังคับหรือพระประกาศหรือว่าแนวปฏิบัติแต่มันเป็น การควบคุมภายในของสิ่งที่เราอาจจะเพิ่งจะเคยเริ่มทำแต่ว่าไม่ทราบถึงแนวทาง ตรงนี้ก็ ในทางปฏิบัติทางหน่วยตรวจสอบก็พยายามเข้าไป แล้วก็ช่วย ชี้แนะแนวทางให้ท่านว่าในลักษณะของ อาทิเช่น สมมุติว่าเรามีการสั่งผลิต ของที่ระลึกขึ้นมาเพื่อใช้ในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งของหน่วยงานเรา ซึ่งของที่ระลึกเนี่ยอาจจะ เป็นการแจกจ่ายภายในคณะ หรือว่า เป็นการประชุมหรือจัดกิจกรรมภายนอก ตรงนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าอยากทำให้ทุกท่านมีการจัดทำทะเบียนคุมค่ะ เรามีการจัดซื้อมาจำนวนเท่าไหร่ จัดทำเป็นทะเบียนคุมอย่างชัดเจนว่า มีจำนวนรายการอะไรบ้างนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ได้มีการแจกจ่ายไปในลักษณะไหนบ้าง ตรงนี้ก็อยากให้มีการบันทึกเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าจะสามารถควบคุม และบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยก็จะมีบางหน่วยงานเนี่ยมี ในส่วนของ สินค้าหรือว่า วัสดุที่เราสั่งมาผลิตขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปบางทีเราเห็นคงค้างไว้ตั้งแต่ปี 50 นะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ถูกนำมาก็คือเหมือนเราแจกจ่ายไม่หมด แต่เราไม่ได้ทำทะเบียนคุม เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เองหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะไม่ทราบว่าเรายังคงมีคงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปพบเนี่ยมัน10 กว่าปีแล้วบางอย่างก็คือเสื่อมสภาพไปแล้วอะค่ะ ตรงนี้ก็คืออยากจะให้มีการจัดทำทะเบียนคุม หรือว่าระบบการควบคุมภายใน ซึ่งตรงนี้แต่ละหน่วยงานสามารถ create ขึ้นมาเองได้ค่ะ ก็จะมีแบบฟอร์มต่างๆ ก็สามารถปรึกษากับทางงานคลังได้นะคะ เพราะว่าบางหน่วยงานก็จะมีการจัดทำทะเบียนคุมที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเลย ตรงนี้ก็ สามารถแชร์กันได้ค่ะ ก็จะทำให้การปฏิบัติงานก็จะมีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค จบแล้วค่ะในส่วนของตรวจสอบค่ะ ขอบคุณค่ะ